บายบายอุ้ยนางงาม ไม่คุยไม่ได้เรื่องศัลยกรรม
ค่ะ ปีนี้มีโปรเจกต์ว่าจะจะออกกำลังกายให้หนักมากเพื่อจะให้ร่างกายแบบว่ามันดูเข้าที่แต่คงไม่ได้ผอมเลย
อืม
ไม่ได้ไม่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้มองดูว่าการจะมีซิกแพคไม่จำเป็นต้องผอมเพราะกล้าม
ได้ไม่ได้ห้ามผอม
อืม
ปูแน่นเมืองไปหมดเลย บางคนโอ้ตายหล่อมากเลยสเปคเลยโอ้โห
เออ
สวัสดีค่ะแม่
สาวกว่า
เราก็รู้ใจว่าเราไว้ใจอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้
ไม่แล้วหนูจะผอมไหมถามจริงหนูอยากหนูจะผอมเพรียวไหมอย่าผอมนะถ้าบุกโกะผอมเมื่อไหร่งานอีเวนต์ของหนูมันจะตกของพี่ทันที
ปี จะโหด
อ๋อ
โกโก้ก็เลยมองว่าปีนี้เนี่ยจะลดน้ำหนักให้ได้แบบเข้ารูปเข้ารอย
จ้า
แล้วก็จะออกกำลังกายให้มันไม่ได้ผอมค่ะแต่ให้มีเนื้อมีกล้ามมี
อืม ให้มัน
เอาสิ
กล้ามเนื้ออะไรอย่าง
เออมันอะไรแบบนี้
เอาสิถ้าแกผอมฉัน
นี้
เออ
ฉกงานแกแน่
ใช่น้องน้องก็กลัวตรงนี้แหละก็เลยเออ
เพราะว่าบางงานเขาต้องการความอวบอิ่ม
อวบอิ่มใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่มีเลย ตอนนี้แถวนี้มีเขาคนเดียว
แถว
อืม
ใช่ไม่
นี้
ไม่มี
ต้องมีใครมาแย่งแต่
แถวหน้านี้มี
อืม
จริงๆพูดเรื่องความสวยความงามนะคุยเท่าไหร่ก็ไม่หมดเห็นไหมคุณ
เขาคนเดียว
โอ้
พี่พี่บุโกะ
ใช่
มาอีกกี่ทีฉันก็จะถามเรื่องเนี้ย
ถนัดด้วย ยังไปงานกินได้ของชาวมุกดาหารยังแอบไปถามเรื่องเคล็ดลับความงามเขาเลยค่ะคนนี้
นี่นะ
อ่าไป
จริงๆอ่ะตามกลับไปดูค่ะ
แอบไปหา
ร้านนาอินโดจีนของพี่นาตั้งอยู่ในเมืองทองธานีค่ะ อาหารเวียดนามที่ขายในร้านเนี่ยเป็นสูตรเด็ดที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่นู่นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขาหมูยัดไส้สูตรดั้งเดิมที่หากินได้ยากยาก พี่นาเขาพิถีพิถันทำเองทุกขั้นตอน แถมยังเอาใจสาวรุ่นใหม่ๆที่กลัวอ้วนอีกด้วย ให้ได้กินขาหมูยัดไส้แบบไร้กังวล ด้วยการเอามาห่อใบตอง
ตักใส่นี่เอา
แล้วก็ตัด เครื่อง
จ้ะ
น่ากินเนาะพี่นาเนาะ
จ้ะ
บุกกัวชอบ
แบบห่อนี้สำหรับคนที่เขาไม่ชอบทานหนังหมูไงคะ
อ๋อแต่บุกกัวชอบทานน่ะหูหมูมันกรุบๆดีใบตองนี่เราต้องเลือกไหมคะ
จ้ะ ต้องเลือกค่ะ
เลือกแบบไหนคะพี่นา
เลือกใบใหญ่หน่อยแล้วก็ไม่ขาดค่ะ
การห่อเนี่ยพี่นาเขาจะใช้ใบตองหลายๆชั้นค่ะ พอตักไส้ที่ผัดไว้แล้วก็ใส่ลงไปเยอะๆ จากนั้นก็ม้วนห่อให้เหมือนกับการห่อหมูยอเลยทีเดียว
เอาม้วนไว้ม้วนไว้อย่างนี้ให้มันแน่น
อ๋อใบตองมันต้องดีเลยแหละไม่งั้นมันจะขาด
จ้ะ จ้ะไม่งั้นมันจะขาดต้องเลือกดีเอาไปประคบกบมัดเลย แน่นดึงอ่ะจ้าได้แล้วพอแล้วพอแล้วอย่าแน่นมาเอาได้แล้วมัดเลยค่ะทีนี้ก็ทำอย่างนี้แล้วก็ต้องอัดลงนะคะ
แล้วอะไรอีกคะ อ๋อต้องอาด
ต้องอัดให้มันแน่นมันไม่แน่นเวลาเราหั่นออกมาแล้วมันจะไม่เกาะกันแน่นไงมันจะ
แต่
แบบลุ่งลิ่งอ่ะ
จนแน่นแล้วยังไม่พอนะคะ ต้องใช้ทัพพีทั้งกดทั้งอัดให้ไส้หมูเนี่ยเกาะกันแน่นก่อนที่จะมัดหัวท้ายด้วยเชือกให้แน่น แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีก สองถึงสาม ชั่วโมง ก็จะได้ขาหมูยัดไส้สูตรไดเอทไร้หนัง กินกับซอสพริกหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยเหาะค่ะ เชื่อไหมคะว่าร้านพี่นาเนี่ยยังมีเมนูอาหารเวียดนามแท้ๆอีกเพียบเลย อย่างขนมจีนหมูตุ๋นจานนี้เนี่ยหากินยากไม่แพ้กัน
เป็นยังไงบ้างคะ
มันคล้ายๆขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่ น้ำซุปเนี่ยมันจะออกหวานๆหน่อยเนาะ
จ้ะ
เผ็ดๆซ่าๆแต่มันมีความหอมอร่อย
จ้ะเผ็ดๆหวานๆซ่าๆหอมจ้ะ
สูตรล่ะพี่นา
สูตรดั้งเดิมจากเมืองเวค่ะคุณแม่ทำให้ทาน
พี่นาจะเจียวหอมแดงผัดกับพริกแกงสูตรเด็ดให้หอมฉุยเลยปรุงรสให้กลมกล่อมแล้วก็ใส่หมูตุ๋นนุ่มๆลงไปผัดให้เข้าเนื้อที่สำคัญจะต้องเอาไปตุ๋นต่อด้วยไฟอ่อนๆอีกหลายชั่วโมงเลยล่ะ
น้ำซุปก็เดือดพอดีเดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนมาใส่น้ำซุปเลยแล้วก็ตุ๋นไปค่ะตุ๋นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะหมูมันจะเปื่อยนิ่ม จริงๆแล้วแต่ก่อนเขาทำเป็นเนื้อนะคะแต่พอดีเราไม่ทานเนื้อเราก็ทำเป็นหมูแทน
ตักแกงหมูตุ๋นราดไปบนขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มกินคู่กับผักสดนานาชนิดรสชาติอร่อยกลมกล่อมแถมยังซดน้ำซุปได้อีกด้วยค่ะทุกเมนูของพี่นาจะเน้นที่รสชาติเข้มข้นแบบเวียดนามขนาดแท้อย่างหมี่กะทิจานนี้กว่าจะได้มาเนี่ยก็ต้องเคี่ยวกะทิจนแตกมันก่อน
แตกมันแล้วเราก็ใส่พริกแกงนะคะ ใส่เต้าเจี้ยว เกลือ น้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้พริกแกงแตกมันแล้วมีเป็นรอยขึ้นมาสวยๆหน่อย
พอพริกแกงเริ่มแตกมันก็จะมีน้ำมันเนี่ยลอยสวยอยู่ก็ใส่หมูสับลงไปผัดให้เข้าเนื้อค่ะจากนั้นก็เทลงไปต้มต่อในน้ำกะทิให้ได้น้ำแกงเข้มข้น และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องตีไข่ใส่ลงไปด้วย
ทีนี้ทางนี้เดือดได้ที่แล้วเราก็ตีไข่ใส่ อันนี้นี่ไข่เราตีใส่หัวกะทินิดหน่อยไข่จะไม่ไม่แข็งมากนะคะ ทีนี้ก็เทใส่
มีกะทิของเวียดนามไม่ได้ใช้เส้นหมี่ธรรมดาค่ะแต่พี่นาจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กที่สั่งตรงมาจากเวียดนามลวกให้เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีราดด้วยแกงกะทิเข้มข้นกินกับผักสดๆคลุกเคล้าให้เข้ากันอืมอร่อยไม่เหมือนใครจริงๆ
แปลก ไม่เหมือนขนมจีนน้ำยา
จ้ะ
ไม่เหมือนมันกะทิ
คล้ายน้ำพริกไหม
น้ำพริกก็ไม่หาย
อร่อยเฉพาะตัวของมัน
โอ้ มันพูดยากอะมันต้องมาทานเองมัน คำกัน นัวพี่อร่อยอ่ะ
นัว
อร่อยภาษาเวียดนามว่า
ง้อนหลำ
ง้อนหลำต้องออกเสียงถูกต้องเดี๋ยวออกผิด
จ้ะ จ้ะ
ง้อนหลำมากอร่อยมาก
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งของร้านพี่นาก็คือหมูย่างใบชะพลูที่จะใช้หมูสันนอกเนื้อแน่นหมักกับเครื่องปรุงรสให้ได้รสเค็มๆหวานๆย่างจนสุกหอมค่ะจากนั้นก็จะห่อด้วยใบชะพลูแล้วก็ย่างให้กรอบกินคู่กับเส้นหมี่ราดด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆ
หอมใบชะพูไหม
งอนหลัง
งอนหลัง อร่อยจริงนะเล็บนิ้ว
เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสาวๆเวียดนามอย่างพี่นาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอาหารอะไรอย่างเดียวนะจ๊ะไอเรื่องความสวยความงามก็ไม่แพ้ใครดูอย่างงานกินเต็ดวันนี้สิคะแต่ละคนแต่งตัวกันมาแบบจัดเต็มตั้งแต่สาวรุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
คือเวลามีเทศกาลนู่นนี่นั่นเขาก็จะใส่ชุดนี้
ก็แต่งมาประชันกันว่าใครสวย
โอ้แต่พี่นาไม่ธรรมดานะชุดหุ่นยังดียังเป๊ะอยู่ถามด้วยค่ะชุดนี้ซื้อที่ไหนนานหรือยัง
อ๋อตัดที่เวียดนามอ่ะตัดที่เมืองดารัสนะคะมีญาติอยู่ที่โน่นเขาตัดให้ไม่ไม่เสียตังค์
โอ้ยตายแล้วชอบตรงนี้แหละ
สาวๆบอกว่าปีหนึ่งจะมีโอกาสได้ใส่ชุดเอาใหญ่ก็งานกินเต็ดนี่แหละค่ะเลยต้องเตรียมตัวกันมาหลายเดือนบางคนถึงกับต้องตัดชุดใหม่กันทุกปีเลยนะ
มุโกะแอบถามหน่อยที่บ้านเนี่ยมีชุดหญิงกี่ชุดคะ
สามสิบกว่าชุดค่ะ
ให้นะคะ
สามสิบกว่าชุดค่ะ
พี่ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ก็ซื้อทุกปีค่ะต้องสวยอย่างนี้มาทุกครั้งค่ะ
โอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อมุโกะแพ้เลยวันนี้แล้วชุดนี้ตัดใหม่เลยปะคะ
ใหม่เลยค่ะ
ซื้อที่ไหนคะเนี่ย
เวียดนามค่ะ
Make in เวียดนามเลยโอ้โห
สวยไหมคะ
สวยมากจัดเต็มเลย
ใส่แล้วรู้สึกสง่าสวยดูเท่ดูเก๋อะค่ะ
ใส่ชุดนี้ดูให้มั่นใจว่าเราเป็นคนเวียดนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครใครใส่ชุดนี้หุ่นดีทั้งนั้นเลย
บางคนก็ต้องเตรียมตัวสวยถึงขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว
นอนไม่หลับเพราะว่ากลัวเราไม่สวยไม่กลัวเราสวยไม่สู้คนอื่นเพราะว่าเรามีอายุแล้วเราต้องสวยกว่านอนไม่หลับอ่ะ มันมีสองชุดนะเนี่ยไง
อ๋อนี่ชุด
นี่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย แอบชุดแล้วดูซิชุดเขาอะเหมือนชุดเราหรือเปล่า ถ้าไม่เหมือนเราก็เปลี่ยนชุดเพราะว่าเกียมมาเยอะน้องๆนี่สู้ไม่ได้ไม่มีไม่ไม่สู้ได้สักคน
สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์มันต้อง act over แบบซุปเปอร์สตาร์
โอ้ยแต่ละคนมาชุดเต็ม
แล้วอยากใส่ถึงบอกไงคุณผู้ชมว่ามันต้องใส่อย่างของพี่นาพี่นาขาคำภาษาเวียดนามที่คำว่าสวยมาก
ๆแดบหลำ
แดบ
แดบหลำ
แดบหลำ
แดบหลำแดดหลำ
แดบหลำ
อะไรที่มันขาดไม่ได้เลยคะพี่นา
มีดอกดอกเหมยนี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยชื่อเหมย
ต้องมีนะ
ดอกเหมยเพราะว่าดอกเหมยนี้ปีหนึ่งช่วงตรุษจีนจะออกดอกครั้งหนึ่งแต่จริงๆที่เวียดนามจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่นี่เอาเป็นดอกสีแดง
ทำไมดอกเหมยถึงมีความสำคัญกับชาวเวียดนาม
เพราะว่าปีปีหนึ่งดอกมันจะออกครั้งเดียวช่วงตรุษจีนค่ะ
ช่วงหน้าเรามาสัมผัสถึงความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองในงานกันต่อนะคะ
ค่ะ